สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกวันนี้นะ
แล้วนะคะสำหรับ
เราจะมาสอนท่ายืดกล้ามเนื้อนะคะ มีกล้ามเนื้อคอกับสะบักเนาะรวมด้วยกันทั้งหมด 4 ท่าง่ายๆทำเองได้ง่ายจัง เรามาเริ่มที่ท่าแรกเลยค่ะ ท่าแรกนะคะ ยืนเนาะกางขาเท่าช่วงไหล่ปกติเลยนะคะ เสร็จแล้วเราจะยืดข้างนี้ข้างนี้คือข้างไหนข้างซ้าย <laughs> เราจะยืดข้างซ้ายนะคะ เริ่มที่หันศีรษะนะ มาแบบนี้เลย เอียงมาข้างขวา เสร็จแล้วก้มลงมานิดนึง เหมือนกับจะมองที่รักแร้ แล้วเอามือข้างขวาดึงไป มือข้างนี้นะ ข้างซ้ายเอาไขว้หลังไปเลย เรายืดแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาลองทำดู มาเอียงศีรษะมาข้างขวา เอามือข้างขวามานะคะ ก้มลงนิดนึงเหมือนจะไปหารักแร้เนาะ ยืดค้างไว้10 วินาที 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 นับ 1 ผ่อนแรงค่ะ ดึงกลับมาอีก เดี๋ยวทำให้ดู 3 ครั้งนะครบ 10 ผ่อน ดึงมาอีกรอบนึง ก้มลงมองรักแร้หน่อยครบ 10 จบไปแล้วกับท่าที่1นะคะ เห็นไหมง่ายมาก ต่อไปเป็นท่าที่2นะคะ ท่าที่2เรายืดข้างซ้ายเหมือนเดิมเนาะ ยื่นแขนข้างซ้ายไปนะ แล้วเอามาเป็นแบบนี้ แขนข้างขวา แขนข้างขวา เอามาสอดไว้ฝั่งนี้ กำนิดนึงเนาะ แล้วดึงมาใช่ ดึงมา แต่ตัวยังตรงเหมือนเดิมนะ แต่ดึงแขนตรงนี้มาค้างเอาไว้10 วิเหมือนกัน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ผ่อนค่ะ ผ่อนแขนธรรมดาเลยอ้าวดึงมาอีก 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ผ่อนค่ะ อีกครั้งหนึ่งนะคะทำให้ดูชัดๆ ดึงมา 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ท่าที่2จบไปแล้ว ต่อไปเป็นท่าที่3นะคะ ท่าที่3ตัวนี้เนี่ย นอกจากจะได้กล้ามเนื้อนะคะ บริเวณนี้แล้วนะ นอกจากจะได้ตรงนี้ มันยังได้เป็นมุมตรงนี้ด้วยนะ มุมสะบักด้านนอกด้วย เดี๋ยวเรามาลองดู ยืดที่ข้างซ้ายเหมือนเดิม มือข้างนี้ยกขึ้น ข้างซ้ายยกขึ้น อ้อมมาแตะที่ไหล่นะคะ อ้อมมาทางด้านหลัง ใช่แบบนี้เลย หลังตรงไว้นะ เสร็จแล้วเอามือข้างนี้จับศอกข้างซ้าย แล้วก็ดึงมาทางขวา เอียงตัวนิดนึง1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ผ่อนค่ะ เดี๋ยวทำให้ดูด้านข้างให้เห็น อันนี้ทำให้เห็นหน่อยอ้าวดึงมา เห็นไหมด้านนี้จะถูกยืดเนาะ ตัวเทเลสจะโดนยืดไปด้วย ผ่อนค่ะ อีกครั้งหนึ่งนะคะยืดไป แค่รู้สึกตึงนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ผ่อนค่ะโอเค ต่อไปนะคะเป็นท่าที่4นะท่านี้ต้องดูดีๆดูดีๆเลยนะเพราะว่าบางคนอาจจะประสานมือไม่ได้ <laughs> เริ่มต้นที่เอามือออกไปแบบนี้นะคะเสร็จแล้วเห็นไหมไขว้กันมาหมุน หมุน เอามือประสานกันใครดูไม่ทันก็กลับไปดูใหม่โอเคนะคะเสร็จแล้วนะเหมือนห่อไหล่ห่อไหล่เข้าก้มลง ค้างไว้1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ผ่อน ก้มไป นะห่อไหล่อีก1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อ้าวผ่อนงอศอกหน่อยเดี๋ยวทำให้ดูด้านข้างนะคะก้มเหยียดศอกนะ ทางด้านนี้จะยืดนะสะบักทำให้ดูด้านหลังด้วยท่านี้ ก้มไปนิดนึงห่อไหล่เข้า สะบักจะโดนยืดออก1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอเคเป็นค่ไงกันบ้างคะจบไปแล้วสำหรับท่ายืดสะบักนะคะด้วยกันทั้งหมด4ท่าทำเองที่บ้านได้ง่ายจังให้ลองไปทำดูบ๊ายบายค่ะ
ค่ะ